ความคืบหน้าของการก่อเหตุในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้แล้วนะคะ ไปดูกันที่การกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชากันบ้างค่ะ ไทยและกัมพูชาประสานความร่วมมือกันในการดูแลด้านชายแดน สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะ โดยพื้นที่ภาคตะวันออกก็มั่นใจว่าจะไม่มีเหตุการณ์ระเบิดและเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะผู้บังคับการกองกำลังบูรพากองบริการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งพร้อมคณะให้การต้อนรับพลตำรวจโทตึมตุมรองผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาพร้อมคณะบริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาเพื่อร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาความสัมพันธ์และตรวจสอบพื้นที่ตามแนวชายแดนและตรวจเยี่ยมประชาชนทั้งสองประเทศโดยเฉพาะในตลาดโรงเกลือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างๆว่าในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วประเทศไทยซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่จะไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอีกทั้งพื้นที่ชายแดนมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของทั้งสองประเทศตรวจสอบดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะย้ำด้วยว่าขอให้มั่นใจในสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนเพราะฝ่ายความมั่นคงของทั้งสองประเทศนั้นมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านความมั่นคงระหว่างกันอยู่ตลอดดังนั้นจึงขอให้ประชาชนทั้งสองประเทศและนักท่องเที่ยวมีความมั่นใจได้ค่ะ